สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับช่อง Nene Story อีกแล้วนะคะ
วันนี้นะคะเราจะมาสอนเทคนิคการตีวิปปิ้งครีมให้ฟูนะคะ รับรองค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำตามสูตรนี้นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะตีวิปปิ้งครีมเมื่อไหร่ก็จะฟูขึ้นมาทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็เราจะแถมวิธีการตีนอกจากว่าที่จะขึ้นฟูแล้วเนี่ย มันยังละมุนเนียนนุ่มนะคะแล้วก็ทานไม่เลี่ยนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตีกันเลยค่ะนี่นะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะเป็นของพูราโตสนะคะ เป็น non dairy นะคะ จริงๆเพื่อนๆจะใช้ตัวไหนยี่ห้อไหนก็ได้เลยนะคะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็คือโถตีนะคะ ให้เพื่อนๆนำโถตีนะคะ ไปแช่อยู่แช่ไว้ในช่องฟรีซนะคะ แช่ให้เขาเย็นเลยค่ะ รวมทั้งตัวตะกร้อตีด้วยนะคะ แช่เย็นจัดเลยนะคะ แล้วก็ตัววิปปิ้งครีมเองนะคะ ที่เรามาตีเนี่ยก็ต้องแช่เย็นเหมือนกัน
และอีกเคล็ดลับนะคะก็คือเราจะใช้น้ำแข็งค่ะ
ลงไป ใน
ใส่ไปในกระมังแบบนี้นะคะ แล้วเราจะลองโถตีไว้ในกระมังในตอนที่เราตีค่ะอากาศข้างนอกร้อนนะคะ จะทำให้วิปปิ้งครีมเรานะคะ ขึ้นฟูได้ยาก แล้วก็อาจจะแตกตัวได้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะใช้เครื่องตีไฟฟ้านะคะ ใช้มือตีแบบนี้นะคะ
นี่นะคะตะกร้อก็เย็นนะคะ ตัวถังนี้ก็เย็น แล้วก็เอาตัวหม้อสเตนเลสที่เราใช้ตีใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เทวิปปิ้งครีมที่เย็นๆนะคะ อันนี้เราตวงไว้แล้วนะคะ วันนี้เราจะตีประมาณหกร้อยกรัมนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆอยากเติมน้ำตาลหรือเติมกลิ่นอะไรก็เติมไปขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ ให้เริ่มตีนะคะ จากเบอร์แรงสุดเลยค่ะ อันนี้เราใช้เบอร์ห้านะคะ ตีวนไปทางเดียวกันนะคะตีวนไปทางเดียวกันเลยนะคะเขาเริ่มขึ้นเป็นริ้วแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะพอเริ่มขึ้ เป็นริ้วถี่ๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลดระดับลงนะคะ เป็นระดับสี่นะคะ วนต่ออีกสักประมาณสิบรอบค่ะ พอ เห็นว่าตัว ครีมเราเริ่มหนักขึ้นนะคะ ลดระดับค่ะ อันนี้ระดับสามนะคะ วนต่ออีกสักประมาณสิบรอบเหมือนกันค่ะ ลดเป็นระดับสองนะคะ แล้วก็เป็นระดับหนึ่งนะคะ อีกประมาณสักหนึ่งนาทีค่ะ ตอนนี้วิปปิ้งครีมเราจะเริ่มหนักขึ้นนะคะ เบอร์หนึ่งครบนาทีหนึ่งแล้วนะคะ พอแล้วค่ะ ดูนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้เนื้อวิปปิ้งครีมที่ฟูนะคะ แล้วก็นุ่มละมุนนะคะ ส่วนนี้จะนุ่มละมุนมากกว่าการตีด้วยความเร็วอย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ก็จะแก้ปัญหาการตีวิปไม่ขึ้นฟู แล้วก็ตัวเนื้อวิปแตกตัวได้เลยค่ะ ตีครั้งไหนฟูครั้งนั้นเลยนะคะ รับรองค่ะ